สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ เรากลับมาพบกันเหมือนเช่นเคย นะกับรายการ YSR Talk เรานำเสนอเรื่องราวใกล้ตัว นะครับนะที่มีสาระประโยชน์ นะสำหรับคุณที่ติดตามรับชม ช่อง YouTube ของเรา Yossares Channel และวันนี้ที่บอกว่าเป็นเรื่องใกล้ตัว ก็ถือว่าเป็นบทบาทหน้าที่ของเราประชาชนชาวไทยทุกคนนะครับ ที่ต้องไปใช้สิทธิ์ใช้เสียง ในการเลือกตั้ง นะก็คือมีการเลือกตั้ง สภาผู้แทนราษฎร นะที่ กำลังจะมีขึ้น อีกไม่กี่เพลานี้นะครับ ในวันอาทิตย์ที่ 8 กุมภาพันธ์ 2569 ก็จะเริ่มออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันตั้งแต่ 8 โมงเช้า สิ้นสุด 5 โมงเย็น ก็จำไว้เลยนะครับนะวันนี้ถือว่า เป็นวันแห่งชาติของเรา ต้องบอกอย่างนั้นเลยล่ะ นะครับเราก็ต้องไป ร่วมด้วยช่วยกัน นะครับสรรหา คนดีเข้าสภา นะครับหน้าที่จะเป็นตัวแทนเรา ต้องเป็นคนดีจริงๆนะ ฉะนั้นเราต้องมีสติเลือกให้รอบคอบ นะก็ที่ผมบอกไว้ว่า นะก็ในยุคปัจจุบันนี้เนี่ย มันมีเล่ห์เหลี่ยม กลโกงกันสารพัดเลย โดยเฉพาะเรื่องของการแจกนี่แหละ นะการแจกนี่แหละ นะเราในฐานะที่เราเป็นคนไทย เรารักประเทศไทย นานๆเราจะได้ใช้สิทธิ์ใช้เสียง ของเรา ฉะนั้นเราต้อง ใช้สิทธิ์ใช้เสียงให้ เกิดประโยชน์ต่อบ้านเมือง วันนี้นะครับนะผมก็จะ นำพาคุณไปพูดคุยกันเรื่องของการ เลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร นะที่จะเกิดขึ้นนะครับนะซึ่งเรา มีบทบาทหน้าที่อยู่แล้ว บางคนอาจจะเข้าใจ ว่าบทบาทหน้าที่ของเรา จะต้องทำอะไรบ้าง บางคนแกล้งไม่เข้าใจ บทบาทหน้าที่ของเราเราไม่รู้ รู้อย่างเดียวรับเงิน อย่างนั้นเชียวเหรอ นะครับฉะนั้นต้องรู้บทบาทหน้าที่ของเราในฐานะที่เราเป็นคนไทย เอาละเดี๋ยวผมก็จะมาพูดคุยกันแลกเปลี่ยนกัน ทีละเรื่องทีละหัวข้อ นะครับนะว่าบทบาทหน้าที่ของเรามีอะไรกันบ้าง นะผมก็อยากจะให้ดูใน แผ่นชาร์ตของผมเนี่ยนะครับ ข้อปฏิบัติของการเลือกตั้ง นะซึ่งจะเกิดขึ้นในวันอาทิตย์ ซึ่งตรงกับวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2569 เราคนไทย แน่นอนฮะนะครับ แล้วก็ผมมีประมาณ5ข้อนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะขยายความกันแต่ละข้อให้ทราบกัน นะข้อแรกก็คือว่าเราต้องไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง อย่าให้คนอื่นมาเอาเสียงเราไปใช้แทน เราต้องไปใช้สิทธิ์ของเรา นะครับแล้วก็ประการต่อไป ประการที่2นะเลือกอย่างมีสติ และรอบคอบ ประการที่3เคารพในกติกาและกฎหมายเลือกตั้ง ประการที่4ร่วมเป็นพลังเฝ้าระวัง และมาถึงข้อที่5ยอมรับผลการเลือกตั้ง นะนี่คือ เป็นบทบาทหน้าที่เราเป็นคนไทยเราจะต้องรับทราบ นะต้องรับทราบกันนะครับนะว่า เราจะต้องปฏิบัติอย่างไร เอาละผมไปทีละข้อก็แล้วกันนะครับ นะอย่างเช่นว่าไปข้อแรกเนี่ยก็คือไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง แน่นอนเราเป็นคนไทยสัญชาติไทยเนี่ยนะครับ นะเราก็ต้อง ใช้สิทธิ์ของเราให้เต็มที่ อันดับแรกก็คือไปตรวจสอบรายชื่อ และหน่วยเลือกตั้งของ ตัวเราเอง ว่าเราอยู่ที่ไหน นะครับมีชื่อไหม มีชื่อแปลกปลอมมาหรือเปล่า ไปดูนะครับหลังจากนั้นก็ไปลงคะแนนในวันและเวลาที่ เขากำหนด วันเวลาก็คือ อาทิตย์ที่ 8 กุมภาพันธ์ 2569 เวลาก็ตั้งแต่ 8 โมงเช้า จนถึง 5 โมงเย็น นะครับ นะก็ไป ตรวจเช็คให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ไปใช้สิทธิ์นะครับในอย่างเต็มใจ อย่าไปขายสิทธิ์ขายเสียงให้ใคร นะครับนะไม่ต้องไปงดเว้นว่า no vote no อะไรไม่ต้องนะครับเราไปใช้สิทธิ์ของเราให้เต็มที่ ในเมื่อการเลือกตั้งมัน นานๆเนี่ยเราจะได้เลือกตั้งในหลักของประชาธิปไตยสักทีนะ ก็ไปใช้สิทธิ์กันนะครับ ประการต่อไปประการที่2เลือกอย่างมีสติและรอบคอบ ในคำว่าเลือกอย่างมีสติและรอบคอบเนี่ยนะครับ นะเราต้องตรวจเช็คให้ดีนะครับนะว่า บัตรที่ทางคณะกรรมการเขาจัดเตรียมไว้ให้เราเนี่ย เราจะต้องการยังไงเลือกยังไงไปศึกษาให้ดี เรื่องของบัตรแบ่งเขตเลือกตั้ง นะแบ่งเขตเลือกคนที่รักคนที่ไว้ใจ แล้วก็อีกบัตรหนึ่งก็คือบัตรบัญชีรายชื่อ เลือกพรรคที่ชอบนโยบาย ที่ใช่ นะแล้วก็อีกประการหนึ่งพิจารณาเรื่องของ คุณธรรมความสามารถและนโยบายนะครับนะที่เป็น ประโยชน์ต่อประเทศชาตินะครับ นี่คือเขาเรียกว่า เลือกอย่างมีสติ และก็รอบคอบ ถ้ามีใครหยิบยื่นให้นะครับนะ เอาไหมเท่านี้เอาไหม มารับ นะครับแต่เราเข้าในคูหาของเราแล้วเขาไม่รู้ว่าเราจะกาหรือไม่กา ถูกไหม นะซึ่งเขาบอกว่าณปัจจุบันเนี่ยถ้าเราจะ ดัดหลังไอ้พวกกองทุนสีเทาเนี่ย เรารับได้ไม่มีใครว่าเรารับได้ แต่การที่เราจะกากบาทให้ใครเนี่ย มันอยู่ที่ตัวเรา เราเข้าไปในคูหาแล้วเนี่ยไม่มีใครรู้ไม่มีใครทราบถูกไหม แต่ก็อยากจะให้นึกถึงประเทศชาติไว้เป็นหลัก นะครับ ประการที่3เคารพกติกาและก็กฎหมายเลือกตั้ง นะครับข้อนี้ก็สำคัญนะเนาะ นะก็คือว่าเขามีกฎหมายบอกไว้ชัดเจนนะ ถ้า จับได้ว่าไป ซื้อสิทธิ์ขายเสียงเนี่ยเรามีความผิดนะ ฉะนั้นเราต้องไม่ซื้อสิทธิ์ไม่ไปขายเสียง นะไม่ซื้อไม่ขายเสียงอะไรทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็อย่าไปชักจูงหรือกดดัน นะพูดอยู่ใน เขาเรียกว่าทางผิดกฎหมาย นะครับไม่ชักจูงนะหรือไปกดดัน ผู้อื่นนะครับในทางผิดกฎหมาย นะว่าเฮ้ยเอาไหมเนี่ยคนเนี้ย นะพรรคเนี้ยเขาให้มาเนี่ยเท่านี้ไหม นะฉันให้ไปนะครับนะแบงค์สีม่วงๆหรือจะแบงค์สีเทา นะเราอย่าไปชักจูงอย่าไปแนะนำ อย่าไปแรงสิ้นนะครับเราใช้สิทธิ์ของเราก็พอละ เข้าไปเลยนะครับกาคนที่ใช่เท่านั้นแหละ คนที่มีคุณธรรมให้เราเท่านั้นแหละ นะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะไม่เผยแพร่ข้อมูล ที่เป็นเท็จหรือบิดเบือน นะครับนะข้อมูลต่างๆ นะฉะนั้นเรื่องนี้เรื่องของการเคารพกติกาของการเลือกตั้งเนี่ยเราก็ คล้ายๆ ทางกกต.เขาก็กำหนดเอาไว้แล้วอ่ะ ฉะนั้นอยู่ที่ว่าเราเป็นผู้ที่ใช้สิทธิ์เนี่ย นะเราจะเคารพในกติกาแล้วกฎหมายเลือกตั้งหรือเปล่า อยู่ที่ตัวเราด้วยนะครับอยู่ที่ตัวเรา นะแล้วก็อีกประการหนึ่งนะครับประการที่สี่ร่วมเป็นพลังเฝ้าเขาเรียกว่าเฝ้าระวัง นะปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับนะเราต้องจับมือประสานใจกันให้มากที่สุดเลย เฝ้าจับตาดูนะครับ นะเรื่องของแนวทางการทุจริตมันออกมาในหลายรูปแบบแล้วนะเดี๋ยวนี้ นะครับ นะฉะนั้นถ้าเราเป็นคนไทยเนี่ยนะครับหากพบการทุจริต ก็ต้องแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทันที นะครับ นะดูซิว่านะครับนะว่ามันมีกลุ่มนี้เบอร์นี้พรรคนี้ นะก็ สอบไปในทางทุจริตเนี่ย เราต้องรีบดำเนินการแล้วก็ช่วยกันรักษาความโปร่งใส รวมไปถึงความยุติธรรมนะครับของการเลือกตั้ง ผมเชื่อว่านะครับในเรื่องของการทุจริต หรือไม่โปร่งใสเนี่ยมันมีอยู่ ทุกครั้งทุกคราถ้ามีการเลือกตั้ง และปีนี้เนี่ยรู้สึกว่าครั้งนี้เนี่ย จะรุนแรงมากขึ้นนะ ฉะนั้นอยู่ที่เราเป็นเจ้าของประเทศ เราต้องช่วยกัน ดูแลช่วยกันระแวดระวังให้ดีนะครับในเรื่องนี้ แล้วก็ประการสุดท้ายนะครับแน่นอนฮะนะครับในเมื่อถ้ามีการเลือกตั้งถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างแล้วเนี่ย ยอมรับผลการเลือกตั้ง นะครับ ยอมรับผลการเลือกตั้ง ต้องเคารพเสียงข้างมาก ตามวิถี ในหลักของประชาธิปไตย เพราะว่าเหตุการณ์ที่มันผ่านมามันมีนะ ผู้ที่ชนะเป็นที่หนึ่งแล้ว ไม่ได้เข้ามาปฏิบัติหน้าที่มันก็มี นะครับ หรือถูกยึดอำนาจไปก็มี นะฉะนั้นต้องยอมรับผลการเลือกตั้งนะครับ แล้วก็ร่วมกันติดตามการทำงานของผู้แทนที่เราได้มอบหมายให้มาเป็นตัวแทนของเรา นะช่วยกันนะเราต้องช่วยกัน นะครับในหัวข้อในประเด็นนี้หนึ่งเสียงของคุณ มีพลัง เปลี่ยนอนาคตของ ประเทศได้นะครับ ฉะนั้นฝากกันไว้ด้วยนะครับนะตามหัวข้อที่ผมบอกไว้ว่า สร้างสรรค์ประเทศไทย พร้อมใจไปเลือกตั้ง อาทิตย์ที่ 8 กุมภาพันธ์ 2569 ตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้า ถึง 5 โมงเย็นนะครับ นะหากพบการทุจริต แจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาดำเนินการ อย่าลืมนะครับหนึ่งเสียงของคุณมีพลัง เปลี่ยนอนาคตประเทศนะครับ ดังนั้นฝากกันเอาไว้ด้วยนะครับนะกับYSR Talk เราก็มาร่วมกันรณรงค์ ช่วยกัน นะครับนะช่วยกันเอาละนะก็หวังว่าวันที่ 8 กุมภาพันธ์นี้นะครับ นะก็ทุกคนคงจะไปทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด ใช้สิทธิ์ใช้เสียงให้ เต็มที่เพื่อเป็นการพัฒนาประเทศของเรานะครับร่วมด้วย ช่วยกันสำหรับวันนี้ขอบคุณกับการติดตามรับชม สวัสดีครับ
เช้าวันใหม่ฟ้าเมืองไทยสดใส เสียงหัวใจ เรียกให้เราก้าวไป สิทธิของเราอยู่ในมือวันนี้ ร่วมกันทำหน้าที่เพื่ออนาคตที่ดี หนึ่งเสียงเล็กๆรวมพลังยิ่งใหญ่ เปลี่ยนวันพรุ่งนี้ให้สดใสกว่าเดิม พร้อมใจกันไปเลือกตั้งสร้างสรรค์ประเทศไทยอาทิตย์ที่ 8 กุมภาอย่าลืมกันนะคนไทยแบ่งเขตเลือกคนที่รักบัญชีรายชื่อเลือกพรรคที่ชอบใจ เลือกคนดีเข้าสภานำพาชาติไทยให้ก้าวหน้าไปด้วยกัน คิดให้ร มองให้ไกลกว่าเดิม เลือกคนเติมความหวังให้แผ่นดิน คนมีใจซื่อสัตย์และจริงใจ ทำเพื่อบ้านเมืองไทย ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ประชาธิปไตยเริ่มต้นที่เรา วันนี้เสียงเรามีความหมาย พร้อมใจกันไปเลือกตั้งสร้างสรรค์ประเทศไทย อาทิตย์ที่ 8 กุมภา อย่าลืมกันนะคนไทย แบ่งเขตเลือกคนที่รัก บัญชีรายชื่อเลือกคนที่ชอบใจ เลือกคนดีเข้าสภา ช่วยนำพาชาติไทยเจริญไกลอย่างมั่นคง ต่างความคิด แต่หัวใจเดียวกัน รักชาติไทยเท่ากันทุกคน ใช้สิทธิ์วันนี้